สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทั้งใน YouTube Facebook นะครับแล้วก็มี อ่า TikTok เพิ่มขึ้นมานะครับผมวันนี้เรานำเสนอกับ Kubota บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ สภาพเดิมๆสีสันเดิมๆทุกจุดนะฮะยางดีสี่เส้นนะครับ รถจดทะเบียนปีหกหนึ่ง สำหรับงานล่องอ้อยนะฮะชั่วโมงการทำงานนะครับเก้าสิบชั่วโมงนะครับน้อยไม่น้อยก็ดูเอานะฮะเก้าสิบชั่วโมงนะครับ นี่นะครับสภาพยางนะครับขนยางยังมีอยู่เลยนะฮะ ยางหน้ายางหลังนะครับใช้งานน้อยนะครับอันนี้เรามีโรตารี่ขนาดแปดสิบเซนให้ด้วยนะครับโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่นะครับ นี่เลย บี สองหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว narrow นะครับตัวฐานล้อแคบเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับตัวนี้จะเป็นตัว narrow เนาะ อ่ารุ่นพิเศษนะครับรุ่นล้อล้อแคบนะครับแคบทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับสำหรับงานล่องอ้อยที่เป็นเป็นแบบว่าล่องแคบๆนะครับ ตัวนี้ริมยางก็อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเซนนะครับก็คือริมยางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเซนนะครับ โครงกันอ้อยนะครับพร้อมโรตารี่นะครับ รถใหม่เนาะราคาเฉพาะตัวรถก็ สองแสนสามหมื่น นะครับ โรตารี่อีก สามหมื่นหกพัน ก็ สองแสน เท่าไหร่ สองแสนหกหมื่น นะครับตัวนี้เราไม่ขาย เราสภาพเหมือนใหม่นะครับแต่เราขายเพียงแค่ สองหมื่น เอ่อ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง อ่าสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ นี่เลย บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เครื่องยนต์สามสูบนะฮะ Direct Injection นะครับระบบเกียร์นะครับ เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยนะครับแล้วก็ระบบ พี ที โอ นะครับเป็นแบบ สองระดับนะครับห้าร้อยสี่สิบกับเก้าร้อยแปดสิบรอบนะครับ โครงกันน้อยพร้อมโรตารี่นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ประหยัดคุ้มๆนะครับเหมือนได้รถใหม่นะครับสภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส กันนะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับระบบโฟวินนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอันนี้เราขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะฮะ เข้าเกียร์หนึ่ง high นะครับ เกียร์สอง high ดีกว่า นี่ อีกรอบอีกรอบ ขับง่ายนะครับสำหรับรุ่น B อ้าวเดี๋ยวลองดูเพลา พี ที โอ ด้วยนะครับ เพลาปั่น โอเค ก็ใจนะครับกับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับปีหกหนึ่งนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับ เข้ามาชมตัวจริงได้มาทดลองขับได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับมีส่วนลดให้นะครับราคาต่อรองได้นะครับช่วงนี้โควิดก็เดินทางลำบากนิดนึงนะครับหรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ชัวร์แน่นอนครับสภาพนี้คันนี้นะครับ ก็การันตีความงามนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนเหมือนรถใหม่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับกับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ไปในร้านนะครับกับรถไซส์เล็กๆนะครับขนาดสิบสี่แรงม้านะครับก็ KRT หนึ่งสี่ศูนย์ อาร์ ที พัดนั่นเองนะครับเป็นตัวพัดนะฮะ เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ สิบสี่แรงม้านะครับขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับผม ระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์แบบไหนเนาะเนี่ยหกเกียร์เดินหน้านะครับสองเกียร์ถอยนะครับ มีแยก low high ตรงนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีระบบเพา พี ที โอ นะครับผม นี่นะฮะสำหรับต่องานปั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่หรือตัดหญ้านะครับตัวนี้ สามารถต่อได้นะครับเป็นสิบสี่แรงม้านะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่แล้วที่เปิดเข้ามาชมนะครับอันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าท่านได้เห็นคลิปผ่านทาง Facebook หรือ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามด้วยวันนี้เราอัปเดตกับ KRT หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ นะฮะ สิบสี่แรงนะครับ แจ้งลูกค้าด้วยนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับผมนี่นะฮะ หมายเลขตัวรถนะครับ หมายเลขเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับ ทะเบียน จดทะเบียนปีห้าสามนะครับผมมีเล่มทะเบียนด้วย นะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับเจ้าของเดิมใช้งานมานะครับ ยางหน้าล้นๆไม่เป็นไรครับเพราะขับเคลื่อนสองล้ออยู่แล้วครับล้อหน้าไม่เกี่ยวนะครับ ยางล้นๆก็ปล่อยมันนะครับ ยางหลังนะครับเป็นไซส์ขนาด เก้าจุด เก้าขีดสิบหก นะครับ ขอบสิบหกนิ้วนะครับไซส์หน้าเก้านะครับ นี่เลยมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวรถเปล่าๆนะครับลูกค้าไม่มีอุปกรณ์ด้านท้ายนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทกับ KRT หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เอ้าไม่เดิมไม่เดิมเท่าไหร่ตรงนี้มีรอยมีรอยปะเสริมขึ้นมานะครับตรงนี้สองเพจสามเพจนะครับ แจ้งลูกค้าไปก่อนนะครับนี่นี่นี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามี ปะดามนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าเห็น เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวเปล่านะครับ จดทะเบียนปีห้าสามมีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับวิ่งมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทนะครับสำหรับ KRT ก็ตัวนี้แบตเตอรี่ใหม่นะครับสตาร์ทมือได้สตาร์ทใช้งานได้นะครับเร่งคันเร่งมือมา นิดนึงนะครับผม แล้วก็บิดสวิตช์สตาร์ท สวิตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ ระบบไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ นี่นะครับคันโยก เรา พี ที โอ นะครับ ตัวเปล่าๆ เก้าหมื่นแปดพัน ครับผมอันนี้เข้า ไฮหนึ่งนะครับเกียร์ไฮหนึ่ง นี่เข้าเกียร์ถอยก่อน ขับเคลื่อนสองล้อนะครับลูกค้าเวลาใช้งานก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะลุยน้ำลุยอะไรลอยคอยระวังนะครับ อันนี้เกียร์สี่เกียร์สี่ high นะครับ อันนี้เกียร์หก high นะครับ โอ้วิ่งไวเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่เกียร์ถอยมีสองระดับนะครับช้ากันเร็ว เกียร์ถอยก็ประมาณนี้ครับเร็วสุด KRT หนึ่งสี่ศูนย์นะครับผม ตัวเปล่าๆนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน มีเล่มทะเบียนปีห้าสามนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปดนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ สวยๆนะครับ KRT หนึ่งสี่ศูนย์ใครหาซื้อไปตัดหญ้านะครับไปลากของออกจากสวนนะครับนี่ก็ใช้งานได้นะครับผม แบตเตอรี่ใหม่นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อม เก้าหมื่นแปดพัน บาทตัวเปล่านะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ